สวยๆ สวัสดีค่ะ สาวอีสานพาแซ่บวันนี้นะคะ
น้องน้อง น้องอายแน่
นำโดย
น้องอายเป็นเจ้าภาพ
ยายเมืองพาเราะและก็น้องอายณนครนะคะ เป็นเจ้าภาพ วันนี้กินมาแม่พี่โต๊กเร็ว
นะนะ
เร็วๆค่ะ ก็กระปุ้นใช่ไหม
เอายังบ่อยากซะ
ตักไม่ค่อยนี่แหละกิน เออ สาวอีสานพาแซ่บ
เที่ยงจักหน่อยน้องอายมาเที่ยงนะ
วันนี้ขนมจีนนะขนมจีนใจ
เที่ยงเพื่อเพื่อสิเลิกเพื่อสิมากันระหว่างสามสิบนาทีเนี่ยเนาะ
อืม ตักทำท่าซื่อๆ
เออเออตั้ง
อืมจะทำจ้าเพียงก็กินเลยเนาะ
ยังมวยไม่อยาก
เที่ยงเลิกงานค่ะ
เออ
บ่ได้เฮ็ดงาน
เขาอัดวิดีโออยู่
เอาบอกน้องอายไปเรียกบอก
กินเลย
ทำความสะอาดบ้าน
บอก
ไปตักน้ำยั่วๆแบบนี้พอแล้ว
วันเสาร์ค่ะคุณนายมื้อนี้
โอ้แม่ลืมเนาะ แม่ลืมวันเสาร์วันอาทิตย์เด้
อืม
วันครอบครัวไงคะ
วันครอบครัว
วัน
เอาตัก
วัน
ครอบครัว
โยโย่ตักขึ้นมาอีเบะตักขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งเอออันนั้นอันนี้
ครอบครัว อื ม
เลือดลูกชิ้น ซี่โครงหมู
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยน้ำกระปุ้นน้ำงัวนะจ๊ะที่รัก
น้องอายเป็นเจ้าภาพ
น้องอายเป็นเจ้าภาพ
มาเด้ อใครเห็นก็มาเด้
น้องอายคนสวย
อ
มาเด้อน้องอายเด้อ
ชมคลิปวิดีโอ YouTube จาก สาวค่ะสาวคำเมืองพาเลาะนะจ๊ะ ไหนเลือดยั่วๆพอแล้วไปไปปรุงมาเลย
กุ้ง มะนาวก็ทำเป็นชิ้นๆแล้ว
มาแม่พี่ตุ้งมาตัง
ข้าวสักหน่อยก่อน
เร็ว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 
อันนั้นก่อนเออเอา
เอาปรุง
เอาปรุงเอาพริกใส่
เอาเจ้าจะกินอะไร
เออเอาแต่พริก เขากินแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหน้าตา กระปุ้นน้ำงัวมาเด้อมันเพจกักโตอยู่แซ่บๆนัวๆติดตามช่อง YouTube สาวเปต้าเป็นตาแปดแปดเก้าเก้า แล้วก็ช่อง YouTube ยายเมืองนะคะ
ผงชูรส
ไม่เอาค่ะมันนัวแล้วโอเค เอาบายบายหน่อยวันนี้บายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอบคุณเจ้าภาพนะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณเจ้าภาพน้องอายนะคะ
น้องอาย